ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันต่อในส่วนของเรื่องมารยาทไทยนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือต่อจากเรื่องการมีมารยาทไทยในด้านของการเคารพนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการไหว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ญาติผู้ใหญ่ การไหว้พระสงฆ์หรือการไหว้บุคคลที่เสมอกันเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีวิธีการไหว้ที่แตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ในการเคารพด้วยการไหว้นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยให้ความรู้ความเข้าใจคุณค่าของการไหว้นะคะ แล้วก็โอกาสที่จะแสดงความเคารพนะคะ ตลอดจนถึงการไหว้ที่ถูกต้องเหมาะสม สองนะคะ มีการนำเอาไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนจะต้องมีการฝึกและก็ปฏิบัติการไหว้ให้ถูกต้องนะคะ อาจจะมีการจัดเป็นชุมนุมอนุรักษ์การไหว้ของไทยขึ้นในสถานศึกษานะคะ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมแสดงถึงความเคารพด้วยการไหว้ต่างๆนั่นเอง อย่างเช่นการแข่งขันประกวดมารยาทไทยนะคะ เป็นต้นนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ ต่อจากที่เราได้เรียนในส่วนของมารยาทไทยในด้านของการไหว้ไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นมารยาทในการสนทนานะคะ การสนทนาเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้ ความรู้สึกความคิดเห็น ระหว่างบุคคล กลุ่มบุคคล หรือสิ่ง ที่สนใจร่วมกันนั่นเองค่ะ โดยการศึกษาการเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการสนทนาเนี่ย ก็คือเราจะได้ สนทนาเวลาเราไปจับกลุ่มกับเพื่อนเนี่ยค่ะ เราก็จะได้มีทิศทางในการสนทนาที่ดี เป็นการสร้างมิตรภาพนะคะ และก็สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการร่วมกันได้ อย่างเช่นเวลาเรากัน เรารวมกลุ่มกันทำงานกลุ่มแบบนี้ค่ะ เรามีวัตถุประสงค์อยู่แล้วว่าเราต้องการรวมกลุ่มเพื่ออะไร ทำงานให้ออกมาในลักษณะใดนะคะ เราก็จะต้องมีการสนทนาที่ดีนั่นเอง ต่อไปในส่วนของมารยาทในการแนะนำให้รู้จักกันนะคะ โดยการแนะนำเนี่ยก็จะมีในส่วนของการแนะนำผู้ชายให้รู้จักผู้หญิงหากมีอาวุโสเท่าเทียมกันนะคะ แนะนำผู้อาวุโสน้อยกว่าให้รู้จักผู้อาวุโสมากกว่านะคะ แนะนำผู้มีตำแหน่งน้อยกว่าให้รู้จักผู้มีตำแหน่งสูงกว่า แนะนำผู้ที่มียศตำแหน่งเสมอกันนะคะ จะแนะนำใครก่อนก็ได้ แต่ถ้าเป็นระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเราจะต้องแนะนำผู้ชายให้รู้จักผู้หญิงก่อนนั่นเอง เมื่อแนะนำให้รู้จักกันแล้วนะคะ ผู้อาวุโสน้อยกว่าเนี่ยจะต้องมีการแสดงความเคารพนะคะ ด้วยการไหว้นะคะ เดี๋ยวเราจำได้แล้วใช่ไหมคะว่าเวลาเราไหว้เจอคนที่ผู้อาวุโสกว่าหรือว่าคนที่เราเคารพเนี่ยเราควรจะไหว้ระดับใดเนาะ ส่วนผู้อาวุโสมากกว่าเนี่ยเราจะต้องรับไหว้นะคะ หรือค้อมศีรษะเพื่อรับการแสดงความเคารพนั่นเอง ต่อไปในส่วนของมารยาทในการสนทนาผ่านทางโทรศัพท์นะคะ สิ่งแรกเลยเราควรที่จะพูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็นนะคะ ไม่ช้าเวไม่ช้านะคะ เกินไปหรือใช้เวลา เกินสมควรนั่นเองนะคะ เวลาเราพูดเนาะ ไม่ควรพูดโทรศัพท์ในเวลาเรียนขณะขับรถเนี่ยไม่ได้เลย การขับรถแล้วก็โทรศัพท์ไปด้วยถือเป็นการทำผิดกฎหมายนะคะ หรือขณะรับประทานอาหารนะคะ หรือขณะเข้าห้องน้ำอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ เราก็จะต้องเรียนรู้ในส่วนของมารยาทตรงนี้ไปด้วย สามนะคะ ในกรณีที่ผู้อาวุโสน้อยกว่าเนี่ยโทรศัพท์ไปหาผู้ใหญ่เราจะต้องคำนึงถึงเวลาที่เหมาะสมด้วย อย่างเช่นเราจะโทรไปหาเที่ยงคืนแบบนี้ค่ะ ตีหนึ่งตีสองเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะ โทรไปเนาะ ควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพน้ำเสียงนุ่มนวลน่าฟังค่ะ แล้วก็สี่เมื่อรับโทรศัพท์นะคะ เราควรจะเริ่มต้นทักทายด้วยคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่จบสนทนาเนี่ยควรใช้วิธีการบอกอย่างนุ่มนวลและสุภาพนั่นเอง เราก็จะต้องเอาวิธีใช้ส่วนนี้ค่ะไปใช้ด้วย เห็นไหมบางทีเราจะโทรศัพท์หาเพื่อนหาพ่อหาแม่หรือหาญาติผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะมีมารยาทในส่วนนี้ไว้เช่นเดียวกันค่ะ อ่าและที่สิ่งสำคัญเลยมารยาทในการสนทนาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่าการสนทนาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็สามารถทำได้ด้วยการพิมพ์ ข้อความหรือการส่งภาพหรือส่งคลิปเสียงส่งคลิปวิดีโอแบบนี้ค่ะเพื่อการสนทนาที่ถูกต้องใช่ไหมคะเราควรจะปฏิบัติดังนี้อันแรกคือเราจะต้องพิมพ์ข้อความด้วยภาษาสุภาพ ถือเป็นมารยาทสำคัญในการสนทนาผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะไม่ส่งไม่ส่งพวกภาพนะคะหรือไม่สนทนาที่เรื่องที่แบบ ส่งภาพที่เป็นเรื่องแบบความลับหรือเรื่องส่วนตัวของบุคคลอื่นเนี่ยค่ะซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้หรือสร้างความขัดแย้งได้เนี่ยเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ครูเคยสอนมาก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยถูกไหมคะที่ว่าการโพสต์ว่าคนอื่นหรือการใช้ถ้อยคำที่เสียหายส่งให้บุคส่งผลให้บุคคลอื่นเนี่ยเสียหายก็ถือว่าเป็นความผิดทางด้านกฎหมายเช่นเดียวกัน สามนะคะไม่สนทนานานเกินไปนะคะเพราะว่าเราอาจจะรบกวนเวลาส่วนตัวของผู้อื่นได้บางทีเราไม่รู้ว่าตอนที่เราโทรไปเนี่ยเขาทำอะไร ทำอะไรอยู่แบบนี้ค่ะเราก็ไม่รู้เนาะถ้าเราไปสนทนามากเกินไปเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดแบบรบกวนเวลาส่วนตัวเขาได้นะคะ ส่งข้อความขณะที่คู่สนทนาอยู่ในสถานะออนไลน์อันเนี้ยในกรณีที่สมมุติเราต้องการฝากข้อความเอาไว้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ยังถือว่ายัง ยังยังไงอ่ะก็สามารถปฏิบัติได้อยู่นะคะแต่ว่าไม่ไม่ควรจะเป็นข้อความในในเชิงก่อกวนนะคะควรจะเป็นข้อความที่แบบอ่าเร่งด่วนจริงๆในในในกรณีที่ว่าเขาไม่ได้ออนไลน์อยู่แต่เราต้องการส่งข้อความนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะห้าก็คือก่อนส่งไฟล์ข้อมูลหรือรูปภาพเนี่ยเราควรแจ้งให้ผู้ติดต่อทราบก่อนสมมติถ้ามันเป็นงานสำคัญเนี่ยเราก็ต้องแจ้งก่อนว่ามันคืออะไรไม่ใช่อยู่ดีเราจะส่งไปเลยทำให้คนส่งเนี่ยเขาอาจจะอ่ะสงสัยหรือเกิดการงงได้นะคะ ในด้านของการอนุรักษ์มารยาทในการสนทนาอ่ะทำไมเราต้องอนุรักษ์ด้วย การอนุรักษ์ก็คือเปรียบเสมือนการที่เราอืมรักษาส่วนนั้นไว้อะค่ะ ให้มันคงอยู่ต่อไป ซึ่งในระดับนักเรียนเองเนี่ย สิ่งที่เราควรทำเลยก็คือหนึ่ง ต้องปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างในการเป็นผู้มีมารยาทในการสนทนาที่ดี การไม่ใช้คำหยาบ คำที่ไม่สุภาพ คำพูดส่อเสียด หรือดูหมิ่นเหยียดหยามนะคะ อาอาจจะมีการแสดงกิริยาวาจาท่าทางที่นุ่มนวล สุภาพอ่อนน้อม มีสัมมาคารวะ ให้เหมาะกับการเป็นนักเรียน อ่ะ การเป็นเด็กนักเรียนอายุน้อยๆแบบนี้เราก็ควรที่จะพูดอย่างสุภาพอ่อนน้อมนะคะ แล้วก็การถือมีสัมมาคารวะเนี่ยก็คือถือเป็นสิ่งที่น่ารักมาก คือไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะแสดงออกได้เลยว่าเนี่ย อ่า เด็กคนนี้น่ารักนะ มีสัมมาคารวะนั่นเอง ไม่ใช้คำพูดข้อความที่ผิดเพี้ยนไปจากภาษาไทย อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอกันในการสนทนาผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะ การใช้คำพูดที่อาจจะผิดไป เหมือนการใส่คำว่าอะไรเดียว ไม่ก็ไม่มี ไม้มลายถูกไหม ก็อาจจะมีคำว่ามอไม้ไม้ อ่า ไม้เอกแค่นั้นเองนะคะ เราควรจะมีการสนทนาให้ถูกต้องเนาะ ระลึกเสมอว่าการสนทนาของนักเรียนเนี่ยเป็นการใช้ภาษาไทยซึ่งเป็นการ อ่า เป็นเอกลักษณ์ของชาติอะค่ะ การสนทนา การสนทนากันนะคะ เราจึงต้องมีความให้ถูกต้องชัดเจน ทั้งตัวควบกล้ำนะ ตัวรอ ตัวรออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ให้สมกับการที่เราเกิดมาเป็นคนไทยนั่นเอง โดยสิ่งที่นักเรียนจะต้องคำนึงในด้านของมารยาทในการสนทนาก็คือพวกสำนวน สำเนียง ภาษา หรือกิริยาท่าทางนะคะ ให้เหมาะสมกับความเป็นไทยค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็น อ่ะ เอกลักษณ์ของคนไทยนั่นเอง ในส่วนของมารยาทในการแต่งกายนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อภาพลักษณ์และก็บุคลิกของบุคคลเลย โดยเครื่องแต่งกายที่ดีเนี่ยจะเป็นการช่วยเสริมสร้างบุคลิกของบุคคลให้งามสมวัยนั่นเอง เราจึงต้องเรียนรู้วิธีการแต่งกายเนี่ยให้เหมาะสมกับโอกาสและก็สถานที่นะคะ เพื่อปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะที่แสดงให้ถึงการ อ่า แต่งตัวแต่งกายนะคะ ให้เหมาะสมกับสถานที่ อย่างเช่นรูปแรกเนี่ยนักเรียนคิดว่า อ่า รูปเนี้ยค่ะ เขาแต่งกายไปไหนเอ่ย อ่า ไปโรงเรียนถูกไหมคะ ใส่ชุดนักเรียนเรียบร้อย อ่ะ รูปที่สองนักเรียนคิดว่าเขาจะใส่ไปไหนดี ไปเที่ยวได้ไหม ไปโรงเรียนได้หรือเปล่า อ่า น่าจะเป็นวัดเนาะ ดูขาวๆแบบเนี้ย ส่วนรูปนี้เนี่ย อ่า เป็นการแต่งตัวแบบฟรีสไตล์ อ่า เราจะไปเที่ยวข้างนอก หรืออยู่บ้านก็ได้ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็รูปสุดท้าย ถ้ารูปแบบนี้เรา เราจะใส่ไปเล่นกีฬาไหมลูก อ่า เราควรจะใส่ไป อ่า ไปงานเลี้ยงเนาะ เป็นชุดราตรีสวยๆ เราก็ควรที่จะแต่งชุดให้เหมาะกับ อ่า ยังไงอะ ให้เหมาะกับวัยนะคะ แล้วก็เหมาะกับสถานที่นั่นเอง การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของการแต่งกายนะคะ ก็คืออ่าการแต่งกายที่ดีเนี่ยจะต้องเหมาะสมกับกาลเทศะ ก็คือการแต่งกายไปโรงเรียนก็ต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพเนาะ เสื้อผ้าสะอาดเรียบร้อยหรือยูนิฟอร์มของโรงเรียนนั่นเอง การแต่งกายไปวัดเนี่ยก็ควรจะเป็นชุดที่รัดกุมนะคะ ไม่ควรจะเป็นสีฉูดฉาดเกินไปนะคะ แล้วก็เรียบง่ายสะอาด การแต่งตัวไปเที่ยวเนี่ยก็ อยู่ที่เราอะค่ะ เราชอบแบบใส่เสื้อผ้าเบาสบายหรือชุดที่สวมแล้วคล่องแคล่วเนี่ยก็สวมให้เหมาะกับกับวัยของเรารวมถึงเหมาะกับกิจกรรมที่เราไปทำนะคะ การแต่งกายไปงานเลี้ยงก็คือเราควรจะแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่จัดงานนะคะ เสริมบุคลิก สวมชุดที่เหมาะสมกับวัยของเรานั่นเอง อ่ะส่วนร่วมในการอนุรักษ์อ่ะเรียกอนุรักษ์อีกแล้ว การอนุรักษ์ก็คือเป็นการคงไว้รักษาไว้นั่นเอง คือเราจะได้ตระหนักถึงคุณค่าของการแต่งกายแบบไทยนะคะ แล้วก็แต่งกายได้ถูกตามระเบียบแบบแผนของโรงเรียนและสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีในการแต่งเครื่องแบบนักเรียนอ่ะเครื่องแบบนักเรียนมีความสำคัญอย่างไรลูก เวลาเราไปอยู่ข้างนอกเนี่ย มันจะทำให้เห็นถึงอ่าคนนี้คือนักเรียนนะ เราก็จะได้รู้ว่าอ่าคนนี้คือนักเรียน มันเป็นการแสดงแบบเป็นเอกลักษณ์อ่ะ มันเหมือนเหมือนยูนิฟอร์มเลยเห็นไหม แต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีการแต่งกายที่แตกต่างกัน มีแบบเครื่องแต่งกายที่แตกต่างกันนะคะ สร้างสื่อสารสนเทศนะคะ เพื่อรณรงค์ให้ตระหนักถึงการแต่งกายที่ตามระเบียบ อย่างเช่นป้ายประกาศเห็นไหม ในโรงเรียนก็จะมีป้ายประกาศนะคะ แนะเสนอแนะแนวทางในการแต่งกาย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความมีวินัยในการแต่งกายนั่นเอง อ่ะ สุดท้ายนะคะ การมีสัมมาคารวะอ่ะการมีสัมมาคารวะคืออะไรเอ่ย ก็เป็นคุณลักษณะของบุคคลนะคะ ที่แสดงออกทางกาย วาจา และก็ใจ ต่อบุคคลอื่นอย่างสุภาพ อ่อนน้อม เห็นคุณธรรมความดีของบุคคลอื่น แล้วก็นำมาปฏิบัติเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนได้ โดยจะแบ่งออกเป็นสามด้านนะคะ ก็คือทางกาย ก็คือทางกายก็คือลักษณะของการประพฤติที่พึงประสงค์ในสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่น การแสดงความเคารพกับบุคคลต่างๆ ให้เหมาะสมกับกาลเทศะเนาะ มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนน้อม ปฏิบัติต่อบุคคลต่างๆ ด้วยความสุภาพนั่นเองค่ะ ทางวาจาเนี่ยก็เป็นการใช้วาจาที่สุภาพอ่อนโยน ไม่ใช้คำพูดสุภาพ ส่อเสียดดุดันกระโชกโฮกงากนะคะ แบบดุดันอะพูดแบบดุดันเลย พูดแต่ความสัตย์จริงไม่โกหกนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาที่เหมาะสมแก่สถานะของแต่ละบุคคลด้วย ทางใจอ่ะเป็นการรู้สึกนะคะ นึกคิดในจิตใจที่มีต่อบุคคลรอบข้างนะคะ เราก็จะต้องมีการอ่า ยังไงอะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะลูกนะ เวลาเราที่จะแสดงการมีสัมมาคารวะนะคะ ก็คือจะต้องคิดถึงด้านดีของคนอื่นด้วยนะคะ รู้สึกเคารพบุคคลที่สูงวัยกว่า การสำนึกในบุญคุณคน การมีส่วนร่วมในการปฏิบัติตนเป็นผู้มีสัมมาคารวะนะคะ นักเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะนำความรู้เนี่ยไปที่ศึกษาไปค่ะ ไปปฏิบัติจริงได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเคารพการสนทนาการแต่งกายนะคะ ซึ่งที่โรงเรียนเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างที่ถือได้ว่าเป็นลักษณะของผู้มีสัมมาคารวะอ่ะก็คือเราปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน อย่างเช่นการแต่งกายให้ถูกต้องใช้กิริยาวาจาที่สุภาพกับเพื่อนๆนะคะ ฝึกคำกล่าวคำว่าขอบคุณขอโทษให้เป็นนิสัย ไม่คุยเล่นหรือทำงานอื่นๆขณะครูสอนนี่ก็คือถือเป็นการในด้านของสัมมาคารวะนะคะเนี่ยอย่างเช่นตามรูปเห็นไหมเขาก็มีการอ่ะโค้มตัวลงในขณะที่ผ่านครูมีการช่วยเหลือช่วยเก็บสิ่งของอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นหาในด้านของพฤติกรรมที่อาจจะไม่พึงประสงค์ อย่างเช่นแอบกินขนมเนี่ยเราครูว่าเราน่าจะเคยกินกันบ้างอ่าแซงคิวเพื่อนในขณะที่เพื่อนยืนรอกัน แล้วก็อาจจะมีการแอบนอนหรือแอบเล่นมือถือนี่คือพฤติกรรมที่ไม่ ไม่พึงประสงค์หรือว่าอาจจะสอให้เห็นถึงเราไม่มีสัมมาคารวะนะคะ และที่บ้านล่ะเราสามารถที่จะแสดงการมีสัมมาคารวะได้อย่างไรบ้าง อย่างเช่นเราแสดงความเคารพต่อพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ใช้กริยาวาจาที่สุภาพอ่อนโยน พูดจาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เมื่อเกิดขัดแย้งหรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ยเราควรจะมีการรับฟังเหตุผลแล้วก็ค่อยๆอธิบายให้ฟังกันได้ อ่ะภาพบนคือในด้านของการที่เราช่วยอ่ะผู้ปกครองทำงานถูกไหม อันนี้มีใครเคยทำบ้างเอ่ย น่าจะมีเนาะ หรือว่าใครที่แบบเป็นภาพร่างทุกวันเลย กินนอนกินนอนเนี่ย ไม่ช่วยผู้ปกครองทำอะไรเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ทั้งดีและก็ไม่ดีนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำใบงานที่เจ็ดการอ่านจากนักเรียนเนี่ยไปศึกษานะคะ ครูจะอัดวิดีโอในส่วนนี้เนี่ยให้นักเรียนได้ทบทวนกัน เดี๋ยวจะมีตัวอย่างใบงานนะคะ ให้นักเรียนได้ดูนะคะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างใบงานนะคะ ที่คือจะให้นักเรียนเนี่ยทำภายในคาบโดยให้นักเรียนเนี่ยศึกษาจากวิดีโอนะคะ ที่ครูได้อธิบายไปให้ฟังก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้ตอบคำถามจำนวนห้าข้อนะคะ โดยการเขียนลงไปในสมุดนะคะ หน้าที่พลเมืองที่อยู่เล่มเดียวกับ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ อ่ะเขียนแล้วก็ให้ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มนะคะ แล้วก็ ให้ทำเสร็จภายในคาบนะคะ เราใช้เวลานี้ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ